สวัสดีค่ะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าสิบ นะคะ วันนี้พบกันนะ แปลงเมื่อวานนี้นะคะ ที่เราค้างอยู่ ฝนตกค่ะเมื่อวาน เราตัดไม่ได้ กลับบ้านไป วันนี้ก็จริงๆถ้าเป็นแปลงของแบบไม่รีบนะคะ เราก็ไม่มาตัดให้แล้วนะคะ เพราะมันเละค่ะ มันจะเละอย่างนี้นะคะ แล้วมันก็จะวิ่งช้าด้วยเนี่ยเละ เพราะว่าเราใส่สองเพลาไม่ได้นะคะ มันสองเพลามันจะคุย จะเละกว่านี้ แต่แปลงนี้ ผู้จัดการบอกไม่มีปัญหา ให้ตัดค่ะ เพราะว่าเขาจะให้ลูกน้องเขาได้ตัดยาง ในเมื่อผู้จัดการไม่มีปัญหาในพื้นที่มันเละแบบเนี้ย เขาไม่มีปัญหาเราก็ไม่มีปัญหาค่ะ คุณไม่มีปัญหาเราก็ทำให้นะคะ เนี่ยนะคะ ก็จะเละเห็นไหมคะ เนี่ย คนขับบอกไม่อยากทำ ไม่อยากตัดให้เลย มันเละ วิ่งก็ช้า เราใส่สองเพลาก็ไม่ได้ ยิ่งใส่สองเพลายิ่งคุยค่ะ วิ่งเร็วก็ไม่ได้นะคะ จะเละกว่านี้ แต่ก็อย่างว่าล่ะค่ะ เขาไม่มีปัญหา เราจะมีปัญหาทำไมไม่อะคะ เนาะ ก็ตัดให้เถอะ เนี่ยนะคะ ก็จะวิ่งช้าไป แต่ช้า เร็วก็ไม่ได้ ใส่สองเพลาก็ไม่ได้ เนี่ยค่ะ ก็ยังไปเรื่อยๆนะคะ รู้สึกว่าเรือจะต่ำ รอยเรือ ค่ะ ก็เนี่ยค่ะ มันก็ไม่นั่นเท่าไหร่ แต่มันก็ยังเละรอยนะคะ เดี๋ยวเสร็จฝั่งนี้ เนี่ยนะคะ ก็เหลือไม่เยอะแล้วค่ะ เราก็จะข้ามไปฝั่งโน้นนะคะ มันเป็นท่อค่ะตรงนี้ ถ้าจะข้ามต้องอ้อม อ้อมออกไปข้างนอกนะคะ จะอยากวิ่งแบบรีบไม่ได้ ครึ้มมาอีกแล้วค่ะ ฝนจะตกอีกเปล่าเนี่ยนะคะ โทรศัพท์เราดูมันไกลจังเลยนะกล้องเรา เนี่ยค่ะ ก็วิ่งเรื่อยๆ เร็วมากก็ไม่ได้ พี่ยักษ์เราต้องค่อยๆย่อง วิ่งเพลาเดียวนะคะ เนี่ย ดูเละค่ะ คนขับก็ไม่ตบอารมณ์เท่าไหร่บอก ช้า เกรงใจเขา วิ่งเร็วก็ไม่ได้ ก็มันทำไงได้คะ ต้องแบบนี้แหละค่ะ เพราะเราคุยกับผู้จัดการแล้วผู้จัดการไม่มีปัญหาเราก็ต้อง ทำให้ นะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ยักษ์ใหญ่ T-S เก้าศูนย์ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ดีดีสวัสดีค่ะ